ร่วมเปิดศึกโดย
อิชิตันกรีนทีน้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว ฟิล์มเซรามิกเอ็กซ์ตร้าโค ผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารบอดี้คีบายนิวทริไลท์จากแอมเวย์
เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาเปิดศึกกันครับ
เปิดศึกในวันนี้
ราศีใดในช่วงนี้โชคดีมีชัย
ราศี
ราศีกันครับผม
ราศีกันทำไมต้องกัน
ที่ชาวๆเนี่ยจากที่ฟังเขาวิเคราะห์ต่างๆนานาแสดงว่าเขาเนี่ยศึกษา โหราศาสตร์มาก่อนก็คือแบบดูว่าเอ้ยออกไปเนี่ยจะเกิดอุบัติเหตุไหมช่วงดาวของเขาเนี่ยเหมาะกับไปทำอะไรอย่างเงี้ยเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยจะทำให้เขาโชคดีมีชัยแน่นอน
เพราะว่าเขาจะระแวด
เขาจะดูดวงของตัวเองไว้ก่อน
โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัว
ไปต่อครับ
วันนี้เราดูเหมือนแบบจริงๆแต่งตัวมาด้วยกันเนาะ
เออ
ครับผมสีเดียวกันเลย
ไปเป็นพิธีกรแทน
ตอบอะไรครับราศีอะไรครับ
ครับตอบราศี
เอ้าทำไมต้องราศีธนูครับ
ก็คือผมไม่ใช่คนเขียน คนเขียนมันคือ
ตอบตัวเอง
ตอบตัวเองเห็นสามเห็นสองข้อแล้วทุกคนตอบตัวเองแล้วมันถูกหมดเลย
อ่า
แล้วก็ข้อสองก็คือโชคดีเนี่ยก็อยากได้แต่ว่าอยากได้มีชัยเพราะเป็นคนชอบประกวดแข่งขันไงครับเผื่อปีหน้าเผื่อต้นปีมีแข่งขัน
มาแข่งอะไรคุณจะแข่งอะไรคุณจะลงอะไร
ไม่รู้คิดพูดไว้
เป่าขลุ่ยสองเราพร้อมกัน
ปากรูจมูกรูเนี่ย
เฮ้ยแต่ได้นะ
ได้เหรอ
ได้ได้เพราะระบายลมปกติต้อง
ถ้าตัวบอกว่าได้นะจ๊ะ
น่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจ
ไปฝึกไปฝึก
ตอนนี้ขอดูเสือหน่อยได้ไหมในเสื้อเขาว่า
อ๋อหางเสือเหรอมันมีโอ้ยใหญ่ใหญ่เลย
อะไรอ่ะโอ้ยเยอะเยอะมาก
สักอะไรอ่ะ
เสือคู่ครับเสือคู่ชอบเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ไงเรื่องแบบลายสักไทยอะไรเงี้ยข้างหลัง
คุณแต่ดาราฮอลลีวูดฮอลลีวูดสักลายไทยทั้งนั้นเลยนะทำเล่นไป
ต้นขาก็มีนะครับมีเสือเหลียวครับผม
ดูไหม
ดูไหมครับ
ดูไหม
เสือเหลียวแล้วก็จระเข้ครับ
ดูเล็กกะกะตอบว่าราศี
ราศี
อันเนี้ย
กรกฎทำไมต้องกรกฎ
มันไม่รู้จะตอบใครจริงๆอะค่ะไม่รู้เลยดูหน้าแต่ละคนไม่น่าจะโชคดีไม่ใช่
เรา
จะตอบแม่ก็ อายุ
ก็งั้นงั้น
แม่นี่จะมาโชคดีอะไรแม่น่าจะซิงเจียอยู่อีซิงยี่ว่างซ้ายก็พอ
จะตอบนี่นี่ก็นั่งตาแดงเถือกก็ไม่น่า
อ่ะมาดูดิ
มาเลยค่ะตอบว่าราศี
ราศี ราศีเมษทำไมต้องเมษ
ผมกำลัง
ขยันตอบตัวเองกันนะเหรอ
ทำเพลงใหม่ครับผมซึ่งมันเป็นความโชคดีที่มันเป็นรอยต่อจากหนังพอดีใช่ครับผมแล้วเพลงที่ประกอบภาพยนตร์จริงๆอ่ะผมเป็นคนเล่นเองเลยแล้วผมจะเป็นคนสื่อสารเพลงนี้เองเลยแล้วถ้าเพลงนี้มันมีกระแสมันก็จะต่อยอดใน
ก็ต่อยอดได้อีกทำให้แบบงานในวงการมันก็ดังด้วยสมมติว่าหนังไทยดังเราก็จะอยากกลับมามีคนสร้างหนังไทยมีในเมืองจีนนะที่ National Geographic ทำทำเรื่องของเขาเป็นสารคดีคือเขาทำหนังขึ้นมาจากกล้องง่อยๆของเขาแต่เขาทำหนังเป็นหลายร้อยหลายพันเรื่องทางเมืองจีนที่เชิดชูให้เขาเป็นคนทำหนังในมณฑลนั้นเลยนะ นะมันมันมันมีเรื่องยิ่งใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นได้ใช่ไหม
คุณคุณลิง ตั้งแต่แม่นั่งมาอยู่ตรงเนี้ยตั้งแต่ต้นรายการเลย
ครับ
ตอนนี้คุณเพิ่งมีสาระ คุณมีความรู้เพราะว่าคุณมีทุกอย่างเลยนะ ยกเว้นความน่าเชื่อถือ เพราะคุณอำไปตลอดเวลาจนไม่รู้อะไรจริงอะไรไม่จริง
แต่จริงๆผมไม่ได้มีสาระธรรมดานะผมมีสาระเลวด้วย
แล้วก็มีสาระเนอะไรอย่าง
ไม่เริ่มไม่ดีอีกแล้ว
อ่ะก็ตอบเองแล้วเก๊ตอบว่าราศี
เก๊ตอบราศีมังกรทำไมต้องมังกร
เป็นเป็นข้อที่หลายๆคนยังไม่ไม่มีคำตอบเลยเพราะว่า
คุณตอบตัวคุณเองมาโดยตลอดคุณเกียรติ คุณเชื่อมั่นอะไรในตัวของคุณล่ะครับ
เขาบอกว่าคนเราต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองก่อนครับก่อนจะทำอะไร
เชื่อมั่นในตัวเองแบบผิดผิด
แล้วถ้าข้อนี้มันถูกอ่ะ
เฮ้ย
ขึ้น
อ่าเล่นกับน้องมาล่ะ เคยเห็นกบหรือเขียดที่มันมาจากแอฟริกาไหมที่มันมีพิษโดนไม่ได้ตายอย่างเดียว แล้วเอาไปทำลูกดอก เป่า
กวาดลานวัดอยู่เอง
อะไรปะ
ช็อกเลย
กวาดวัดอยู่ด้วย
สัตว์มีพิษอย่างเงี้ยหนูชอบมากหนูเลยรู้หนูสักว่าสัตว์มีพิษเอาไว้
เดี๋ยวก็จระเข้ อันนั้นอะไร
อันนี้หมอรถรองรถไฟ ไปเที่ยวการ ไปเที่ยวการแล้วสวยอ่ะ ก็เลยได้นี้มาจะเนี่ย
คิดว่ายังไงก็ตะขาบไปถึง
ไปหมอรองรถไฟแล้ว
พี่ชาวค่ะพี่ชาวตอบว่าราศี
ราศีที่แบบว่ามีโชควาสนาหล่น ราศีพิจิกฮะโชคดี
ทำไมต้องพิจิก
เพราะว่าคุณจุ๊บจิ๊บก็ตอบพี่ชาว เพราะฉะนั้นแล้วขออนุญาตสวนก็ไปตอบคุณจุ๊บจิ๊บอีกครั้งหนึ่ง
ไม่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 พูดเยอะได้ไหมเทม
เดี๋ยวเนี่ยคุณก็เป็นแบบนี้ไงคุณหนูเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถึงไม่ค่อยมีเพื่อนในวงการไง ต้องคุณเป็นแบบนี้ เด็กคุณก็กินลองกองหมดเลย
แต่รู้ไหมคะทุกคนที่เขาน้อยใจแล้วมันด่าหนูเนี่ยเพราะเขาไม่ได้กินลองกอง
ใช่แย่งลองกองกันถูกเพราะฉะนั้นแล้วขออนุญาตสวน จุ๊บจิ๊บแล้วกัน
สวนเลยเหรอ
ถ้าตอบถ้าตอบเหมือนนี่คือไม่ได้จับทอง พี่เจพี่ลิงขออนุญาตไปไหนไปตลาดไทยสิบเมืองนะฮะ ผมจะพาคุณไปซื้อลองกองนะ
เดี๋ยวซื้อส่งไปให้
ไม่แต่ตอนแรกเออพี่ลองกองอ่ะผมอยากกินอ่ะ
ใช่
เอามาจากไหนเหรอเขาบอกอ๋อไม่มีแล้วค่ะทำไมอ่ะอ๋อหนูเล็กเอาไปหมดเลยค่ะ
จริง เขาแกะกินเลยไม่แบ่งใครอ่ะ
เออ
ปิงปองตอบว่าราศี
ทุกคนตรงเนี้ยคือไม่มีเซนส์ ของอันเนี้ยคือเขาถามอยู่ว่าโชคดีมีชัยแล้วจะเป็นใครไปได้
นอกจากราศี
ราศีมิถุนทำไมต้องมิถุน
เพราะปิงปองธงชัย
โอ้
ชัยอยู่ตรงนี้
แล้วที่แขนนะที่แขนไปไหนที่แขนอะ
ที่แขนนี่คือไปการมา อันเนี้ย ไปการมาปุ๊บแล้วไปนอนพัก
อ๋อไปเมืองการมา
ใช่แล้ว
แม่น้ำแควป่ะ
ขอโทษนะจบเถอะ
รอนค่ะรอนตอบว่าราศี
ราศีกรกฎครับผมเล็กครับ
ราศีกรกฎทำไมต้องกรกฎ
ผมเห็นพี่หนูเล็กเขามีแบบกิจกรรมกิจการอะไรเยอะมากมายเลยครับก็เลยรู้สึกว่าช่วงต้นปีเนี้ยอาจจะเป็นช่วงที่กิจการต่างๆเนี่ยมีโชคมีชัยแบบว่าเจริญรุ่งเรืองก็ได้ก็เลยรู้สึกว่าเออเอาเป็นพี่หนูเล็กดีกว่า
จียอนจ้าจียอนตอบว่าราศี
ราศีมังกรทำไมต้องมังกรเกียกนะ
ค่ะน้องเกียกค่ะก็จริงๆเป็นราศีของพี่ฮันด้วยก็คือแบบหนูสัปดาห์ที่แล้วหนูได้ที่เป็นแบบเศรษฐีไปแล้วหนูก็อยากให้มังกรได้ที่เป็นมีโชคชัย
เพราะทำธุรกิจด้วยกันด้วยถ้าเขามีโชคชัยเราก็ดี
ใช่ค่ะก็เกื้อหนุนกัน
เออรู้คำว่าเกื้อหนุนแปลว่าอะไร
เกื้อหนุนก็คือ support
อ่า เยี่ยม
เขารู้หมดอะภาษาไทยตอนนี้
ใช่ค่ะคำด่าคือแบบชัดมาก ไม่ถามหรอ
ไม่ถามพักหลัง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 ไม่ทันถามมันก็ด่าแล้ว
น้องซีตอบว่า
ราศี ราศีพฤษภทำไมต้องพฤษภครับ
แม่แอร์เพราะว่าเห็นว่าแบบช่วงเนี้ยตั้งแต่มีลูกสาวก็แบบรู้สึกว่ามีงงมีงานอะไรเข้ามาก็เลยรู้สึกว่าความโชคดีมีชัยจะแบบเฮ้ยลูกสาวให้โชคหรือเปล่า
น่ารักนะเออ
ตอนนี้กี่เดือนแล้วนะ
สองเดือนค่ะสองเดือนครึ่ง
เด็กน้อยกว่าอันนี้เก้า
อันนี้เก้าแล้ว
เก้าเดือน
สองเดือนลูกคุณมีความสามารถพิเศษอะไรบ้าง
ทำไม
อ้าวก็อยากรู้ว่าลูกเขามีความสามารถพิเศษอะไรบ้างสองเดือน
สองเดือน
แล้วลูกเราสองเดือนเป็นยังไง
อ่าไม่ได้คิด
ก็ตอบเราด้วยแล้วแอร์ตอบว่า
ราศี ราศีพฤษภทำไมต้องพฤษภ
ตัวเองกับตัวเอง
ก็ยังตามมาอยู่ค่ะพี่ลิงเพราะแอร์รู้สึกว่าตั้งแต่มีลูกมามันเหมือน อะไรมันก็หนุนนำอะอะไรมันก็ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยแล้วเราก็มีความสุขด้วยแหละมันอาจจะมีพลังในการออกไปทำงานมากยิ่งขึ้นก็เลยรู้สึกว่า
ทำกับเขาด้วยนะ
ใช่
เหมือนวันนี้คุณเอชยาเขาทำพิธีกรกับลูก
น้องแป้ง
กับน้องแป้งเขาก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเพราะว่าเมื่อก่อนเขาปิดบัง
ค่ะ
แล้วพอมีลูกปุ๊บมันทำด้วยกันกับลูกมันมีความสุขมันได้เจอกันด้วย
ใช่ใช่
เอออ่ะพี่คิม
พี่คิมค่ะพี่คิมตอบว่า
ราศีพฤษภทำไมต้องพฤษภ
คือคือนั่งใกล้สุดอะแล้วก็รู้สึกว่า มันต้องตอบอะไรที่มันแบบรู้สึกรู้สึกของเราไปเองว่ามันต้องเป็นมันต้องเป็นเขาอะในวันนี้
ก็คือ sense
ใช้ sense เฉยๆอาจจะไม่ได้อาจจะเป็นความ nonsense ของเราก็ได้ที่ไม่ได้คิดอะไรเลยจริงๆจะดูหลายๆอาจารย์ รวมทั้งหมอลักษณ์ด้วย
ย่อยมา
จะดูย่อยๆมาแต่ทุกๆเจ้าพูดเหมือนกันหมดว่าปีหกเจ็ดนี้ลัคนาราศีพฤษภจะขึ้นแบบขึ้นอันดับหนึ่งเลยแล้วมันจะเป็นอยู่อย่างนั้นประมาณสักสามปีคือจะดีอยู่สามปีเลยอย่างนั้นเลยลัคนาราศีพฤษภ
คิดว่าอย่างนั้นนะครับ
อาจารย์ลิงฟันที่
ราศีที่ในช่วงนี้โชคดีมีชัยคือราศี ราศี
ร่วมเปิดศึกโดย เอ ไอ เอส ห้าจี ดีน่านมถั่วเหลือง
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้โชคดีมีชัยคือราศี ราศี เมษครับ และ หมดแล้วครับ
อ้าวได้อีกแล้ว
ราศีที่ในช่วงนี้ โชคดีมีชัยได้แก่ราศีเมษพระธง เพราะราศีเมษเป็นราศีของดวงเมืองดวงโลกมันพลิกฟื้นเพราะดาวพฤษฎีโคจรทับราศีเมษเป็นประธานแห่งโชคลาภตั้งแต่สิบเก้าเมษายนปีที่แล้ว จนถึง สามสิบเมษายนปีนี้ แล้วช่วงนี้ ดาวประจำตัวของชาวราศีเมษโคจรในเรือนดี ดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรมีกำลังมันแปลว่าโชคดีมีชัยขอให้คิดทำกล้าแข็งขยัน รวย ทุกคนประสบความสำเร็จก็ขอให้รู้เพื่อเป็นหนทางที่จะเป็นขวัญและกำลังใจที่จะนำพาโชคดีมีชัยมาสู่คุณเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้โชคดีมีชัยได้แก่ชาวราศีเมษฟันธงครับ
แล้วแต่งตัวมาเรืองแสงคนเดียว
เมื่อสัปดาห์แรก
ก็เรื่องดีพรหมลิขิตชักพามานี้ก็โชคดีมีชัยของคุณคือแบบที่บอกอะนะกี่ปีกว่าจะตอนนั้นคุณไปประกวดแล้วก็ไม่ได้อะไรเลย
ใช่ครับตกรอบหกคนสุดท้ายครับ
หกคนสุดท้าย
ก็เกือบเข้าลึกอยู่แต่นี่กว่าที่จะมาประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย ฝ่าฟันมากี่ปีแล้วคะ
ผมอยู่กับครูสลาเนี่ยปีหนึ่งครับผมหลังจากนั้นพออยู่กับครูสลาปีหนึ่งครูสลาก็ให้เข้าแกรมมี่ครับผมพออยู่แกรมมี่ประมาณสัก หกปีครับทำเพลงเยอะมากเลยครับแต่ไม่มีเพลงที่ประสบความสำเร็จเลยจนประมาณเข้าปีที่เจ็ดครับผมถึงมีเพลงที่คนรู้จัก มากขึ้น
มันชื่อเพลงว่า
เจ็บสำฟ้าครับ
กี่กี่ล้านวิวนะ
ตอนนี้เจ็ดสิบกว่าล้าน
เจ็ดสิบกว่าล้านวิว
ก็คือจะมีเพลงใหม่ที่ คิดว่าน่าจะเฮ้ยเรามีเซนส์ว่ามันน่าจะมาแบบว่าน่าจะปังละอะไรอย่างงี้
จะได้โชคดีมีชัย
แต่นี่เส้นทางของเขานะกว่าจะมาถึงทุกวันนี้เนี่ยเคยต้องไปต่อยมวยก็ต้องไปทำมาแล้ว
ใช่ใช่ครับ
ตอนไปต่อยมวยอายุเท่าไหร่
ตอนตอนนั้นต่อยตอนป สี่ ถึงม หนึ่งประมาณ
นั้นหนึ่งเขาก็ไม่ได้แบบ
ใช่ครับ
เหมือนเด็กน้อยเด็กน้อยอยู่
แต่ ที่ตอนนั้นเนี่ยต้องทำทุกอย่างเพราะว่าต้องช่วยเหลือคุณพ่อที่
ใช่ครับ
ตาตาตาตอนนั้นมีปัญหาใกล้จะบอด
ใช่ใช่ครับผมที่ที่ที่ไปแข่งร้องเพลงก็ก็หอบความฝันตัวนี้ไปแหละครับผมสักวันหนึ่งเนี่ยถ้าถ้าเรามีโอกาสได้ออกโทรทัศน์ทีวงทีวีเนี่ยมันอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรืออาจจะมีคนที่แบบว่าเขาเมตตาให้พ่อเราไปรักษาตาฟรีนะนู่นนี่นั่นซึ่งผมไปรายการแค่แค่ไปร้องในรอบรอบคัดเลือกนะครับที่เขาไปคนไปไปเยอะมากครับ
คุณพ่อเหรอตาเหรอ เราพูดแล้วน้ำตาจะไหล
ครูสลา ใช่ครับครูสลาเห็น ผมก็ได้ไปเล่าเรื่องนี้ให้ครูสลาฟังครูสลาก็ให้พ่อผมไปรักษาตาฟรีทุกอย่างที่โรงพยาบาลเมตตาประชารัฐของวัดไร่ขิงครับผม
ว้าว
แล้วตอนนี้คุณพ่อเป็นยังไงคะ
กลับมามองเห็นได้ปกติแล้วครับ
นี่ยินดีด้วย
โอ้ โมทนาด้วยนะ
ใช่ครับ
คุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงคะลูกประสบความสำเร็จมาก
อืม
ครับผมไปงานอยู่ที่สุรินทร์ครับเพิ่ง
ขนาดนี้
ครับ
มีเป็นคนสุรินทร์แต่เพิ่งมีงานจ้างอยู่ที่สุรินทร์
ครั้งแรก
ครั้งแรกใช่ครับแล้วผมก็มีโอกาสได้ได้ไปร้องเพลงแล้วพ่อแม่มาดูครับแล้วผมก็ลงลงลงเวทีไปถือพวงมาลัยไปกราบนะครับผมในขณะที่เล่นคอนเสิร์ตอยู่เลยครับ
ไปกราบท่าน
คุณพ่อคุณแม่ท่านว่าไงบ้างคะ
ครับ ครับ
ตอนที่ลงไป
คือแกแกก็แกก็ตื้นตันแล้วแกก็แบบว่าแกก็ตื้นตันแล้วแกก็ทำตัวไม่ถูกใช่ครับแกก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันไม่ไม่ไม่ร้องครับไม่ร้องเลย
ร้องไห้ไหม
อ้าวโอเควันนี้สุดยอดครับผมเอาละวันนี้
ค่ะ
เอ ไอ เอส มอบซิมมงคลเบอร์ตระกูลหงส์มังกรคัดสรรอย่างดีโดยกูรูด้านศาสตร์ตัวเลขออกแบบและจัดวางตัวเลขในเบอร์โทรศัพท์นำความสำเร็จมามอบให้ด้วยนะครับ อ่ะมอบให้ด้วยครับ
มีเบอร์ดีไว้กับตัวนะคะทำอะไรก็อุ่นใจมีโชคดีมีชัยค่ะ
ครับเออ
โชคดีมีชัยไหมล่ะ
เออ
ตอบถูกคนเดียวนะคะนั่นก็คือเน็กเพราะฉะนั้นไม่ต้องจับธงค่ะ
สุดยอด
รับเงินขวัญถุงนะคะสนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ห้าจี ครอบคลุมที่สุดและที่สุดทั่วไทย
ครับผม
มีโชคมีชัย
ครับ
ไม่ต้องแย่งกับใคร
สุดยอด
ค่ะเน็กนะคะคือผู้โชคดีค่ะได้รับเงินขวัญถุง หนึ่งหมื่น บาทนะคะจาก เอ ไอ เอส ห้าจี ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทยค่ะ
Congratulations นะคะ
นี่ยินดีด้วยนะครับหนึ่งหมื่น
ขอบคุณมิมี่ด้วยค่ะ
ครับผม
และขอขอบคุณนะคะลูกโป่งสวยๆจากบอลลูนอาร์ตค่ะ
ครับ
ที่สำคัญขอขอบคุณ สิบสอง ท่าน สิบสอง ราศีค่ะ
ขอบพระคุณคร
สนุกัมาก
บขอบพระคุณครับขอบคุณ
คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามความสนุกแบบนี้ย้อนหลังได้ทาง Facebook ศึก สิบสอง ราศีค่ะ YouTube Polyplus Entertainment Instagram และ TikTok Polyplus จัดให้เราพบกันเป็นประจำนะคะทุกวันอาทิตย์เที่ยง สิบห้า
มาเช็คดวงกับเราแม่นที่สุดก่อนใครกับศึก สิบสอง ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน
สวัสดีปีใหม่ครับ
โพลิพัทจัดให้